โอ้สัตว์
เอาเหี้ยอยู่โอเคชัวร์ นะ เดี๋ยวสอบผมนะเหี้ยเหี้ยสัตว์ด้วย เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
มึงเหมือนมึงเป็นลูกผู้ดีมากอ่ะ
อืมตาย
นะ
ได้
ตาย
มึงเกิดแบบเป็นลูกผู้ดีเหรอ ถามหน่อย
นี่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
มึงคุยกับกูมึงมองหน้าดิ
เอามองก็มองอยู่
เออมึงจะหลบแต่เหี้ยอะไรบ้าเหรอ
นี่
อ้าว
ไอ้สัตว์
เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง
นี่มึงถอดเสื้อมาต่อยกูเดี๋ยวกูตบดาวหลุดด้วยเนี่ย
โอเคได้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 
ไอ้หน้าหีนี่
ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว
นี่จัดให้
มึงจะจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูจัดให้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า
ทำไมใครมีอะไรเปล่า
นะ
จับก็จับใครจะมีอะไร
โอเค เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่กูถามกูแถมด้วยพ่อมึงตายไอ้สัตว์
ขึ้นได้จะทำการไปตามหน้าที่นะ
แม่พ่อมึงโดนกูกระทืบตายเมื่อวานได้ยินนะ
อืมโอเค
อืม
นี่
ถ้าจะจับก็จับเลยเหมือนเขาว่าแหละแล้วมา
จับจับชัวร์โอเค
เล่นแง่เล่นมุมทำไมอ่ะ
เออมึงจะนั่งพูดอะไรวะ
คนฟังไม่ได้
เจอละโอเคครับ
พูดใหม่ดิ
มึงมีค่าให้มึงพูดด้วยวะ
ฮะ
มึงมีค่าขนาดนั้นเลยต้องให้ปากเป็นน้ำลายมึงไว้พ่นใส่หน้ามึง ทำไมต้องให้พูดอ่ะ
ก็มาถามเป็นอะไร
มึงอะถ่ายคลิปอะมึงจะเอากูปะ ถอดเสื้อเลยไอ้สัส กูได้หมดอะพวกมึงอะนี่
สุดยอด
ไอ้เหี้ยนั่งหมาหมู่กันเมื่อกี้เดี๋ยวกูสอยเรียงตัวเลยมึงเข้ามาเด็กทีละตัวเนี่ยเอาว่า แก่ๆแต่มึงจะไปทำอะไรได้วะนะ ไอ้เหี้ยนั่งอัดคลิปอยู่กูตับตะวันหน้าเลย
จบแสบไหมแสบแสบ
แผ่นเสียงเมื่อบันแผ่นเสียงมัน
แสบแน่
อืม
แฮมเหี้ยมึง เก็บแรงมาเคี้ยวข้าวให้สัตว์
ๆแสบมากเลย
จ้า ไอ้หน้าหนังหี
อืม อืม เก่ง
มึงจะเข้ามาเอาแบบนี้เลย
มึงจะลำบากนะไอ้เหี้ยนี่
ยังไงก็ลำบากแล้วมึงจะกลัวอะไรวะ
ขอห้ามใช้โทรศัพท์ปฏิบัติตามระเบียบด้วย
บอกให้มึงเข้ามาเอา
เอามาดี
ทำไมมึงคิดว่ามึงทำเสียงใหญ่แล้วมึงจะข่มได้ใช่ไหม มึงก็เข้ามาเอาดีมึงไม่มีขาเหรอ
ๆมี
เออ
โทษเตือนน้องเขานะครับคือ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะโมโห เขามีความโมโหมาในที่เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจยึดรถเขา ก็ พยายามเข้าใจน้องผมเข้าใจน้องอยู่นะ แต่ ในบางครั้งบางคราวมันก็ ดูแล้วมันก็รุนแรงไป แต่ถ้าจะไม่ให้ตำรวจดำเนินการอะไรมันก็ก็คงไม่ได้น้องอาจอาจจะไม่รู้สำนึก นะครับอาจจะไม่รู้สำนึกก็ ก็ได้ ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็ไม่ได้จบตัวนะครับก็ก็ขอฝากน้องไว้ว่า อ่าต่อไปนี้ก็อย่า อย่า ประพฤติ อ่า อย่างนั้นอีกนะครับก็ก็อยากให้ตั้งใจเล่าเรียนนะครับ อ่ามาอ่ามันฝึกอาชีพนะครับ เตรียมการอาชีพมันฝึกอาชีพมีอาชีพมีความรู้ติดตัวจะได้สร้างรายได้นะครับเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่าแก่ชราแล้วนะครับก็ก็ฝากน้องนะครับฝากพวกน้องได้ได้ได้นำ ได้นำไป ปฏิบัตินะครับ อันไหนดีไม่ดี อันไหนควร จะทำตามนะครับ ดีทำตามเขา นะครับไม่ดี เลิก
ไปช่วยกันแก้นะครับให้เขา เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับ ครับผมก็
ก็
เชิญ
ในนามของวิไลในนามของสถานศึกษา